ท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงสภาโอท็อปนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับกำนันทวัฒน์หรือกำนันเป็ดนะครับแล้วก็พี่อรวรรณนะครับแม่ไม้เสน่ห์แรงจากบางคนทีเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสองท่านครับครับวันนี้ผมมานั่งอยู่ตั้งนานแล้วแต่ลูกน้องสองคนนี้ยังไม่มาเลย
ไป
อันกับมวลไม่รู้ไปไหนนะครับ
งงอะไร อะไรวะเนี่ยอะไรอ่ะ
งงกันเนี่ยงงก็นี่ไงไปไปหาดอกไอ้นี่มาเนี่ย
มันของปลอมเหรอพี่
ก็
ผมว่าของปลอม
ของปลอมของ
โอ้โหทำไม
อะไร
ปลอม
เนี่ยของปลอมหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ของปลอม
มาแล้ว
เนี่ย
มาเถียงกันอยู่เนี่ยเขาบอกของจริงบอกของปลอมของปลอมของปลอม
ของปลอม
มีสัมมาคารวะเปล่าเนี่ย
เอาเอาเอาสวัสดีครับพี่อรวรรณสวัสดีครับกำนันเป็ดเอานั่งอยู่
ใช่ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเออ
แล้ว
นี่เอง
เออนั่งอยู่นี่
นี่ไปไหนมา
ผมไปหาดอกไม้มาเขา
ไปเออไปหาดอกไม้มา
แล้วไง
ทำร่วงแถวเนี้ย
เออ
แล้วได้ดอกอะไรมา
ไม่รู้ดอกอะไรก็ไม่อืม
ดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมบอกว่าของปลอมพี่มวลบอกของจริงเขาเถียงผมอยู่เนี่ยอา
อื ม เนี่ย
อาถามกำนันสิ
ตัดสินนะ
ถาม
กำนันครับนี่ดอกอะไรครับ
อันนี้ดอกดาราครับของจริงครับ
ของจริงเหรอ
ของจริงครับ
เฮ้ยพี่พูดถูก
อ๋อ
ของจริงครับของจริงครับ
นี่หว่า
ก็มันเหมือนไง
มันเหมือนของปลอมมากเลยครับ
ครับเหมือนเหมือนของปลอมครับ
เคยเห็นในรูปเคยเห็นในรูปดอกดาราเคยเห็นดิ
เคยเห็นด้วยเหรอ
อืม
ที่บ้านมีกล้องด้วยเหรอ
ไม่ใช่รูปเด็กเด็กเด็กรูปเด็ก
อ๋อ
ลูกสาวเรียนหนังสือมาให้ดูอยู่
โอ
อ๋
้
อรูปเด็ก
อ่า
รูปเด็ก
รูปเด็กอ่าหนัง
อ๋อรูปเด็กก็ไม่ใช่ดอกไม้นะนั่นรูปเด็กใช่ไหม
หนังหนังหนังสือเด็ก
รูปเด็กก็รูปเด็กนะครับ
รูปเด็กก็
เรียน
รูปเด็ก
รูปเด็ก
เออ
อันนี้ดอกไม้ก็ดอกไม้ครับ
อืม ดอกไม้ก็
ครับ
อุ้ย
ดอกไม้คนละเรื่องกัน
โอ้ย
ครับ
เออนี่
และนี่ดอกดารานี่ได้อย่างที่วันก่อนได้คุยไปบอกว่ากำนันมีด้วยใช่ไหมฮะดอกดาราเนี่ยคือปลูกไว้เยอะไหมฮะดอกดารา
มีครับ มีครับ เยอะเยอะครับ
เยอะเลยเหรอ
เยอะครับ
แล้วขายดอกอย่างเงี้ยเราขายส่งดอก
ตอนนี้มันมีอยู่สองราคา
ครับ
มีสี่กับห้า
ยังไงครับสี่กับห้าสี่นี่คือ
บางทีก็สี่ก็คือบางทีก็อะไรเงี้ยคือตรงนี้ตรงนี้จะปรับราคาอีกทีคือเครือข่ายในบ้านเราก็อาจจะสี่อะไรเงี้ย
สี่บาทเหรอครับ
สี่บาทครับดอกละสี่บาท
อืม
ดอกละ
โอ้
อ๋
สี่บาท
โหดอกสี่บาทนะเนี่ย
อ
โอ้ดี
สี่บาทห้าบาทแล้วแต่ครับแล้วแต่
นี่ ขอโทษนะ
ครับ
ที่กำนันพูดนี่คือดอกละสี่บาทที่นี่นะ
ครับ
แต่พอไปถึงปากคลองตลาดนี่มันไม่ใช่นะ
ผมไม่ใช่ครับ
มันคนละเรื่องกันแล้วนะถ้าไปต่างประเทศยิ่งหนักเลยนะ
ที่นี่สี่บาทก็อยู่ได้นะครับอยู่แบบพอเพียงครับ
ครับนี่คือต้นนะฮะ
อืมดีมาก
อันนี้คือต้นมันครับ
อันนี้คือต้นมัน
นี่เพาะเอาไว้ครับ
อืม
นี่เพาะเอาไว้เดี๋ยวก็เอาถุงก็ฉีกลงเอาลงดีนะนี่งอกแล้วครับต้นต้นอ่อนงอกแล้ว
ต้นใหญ่ไหมครับกำนันเวลา
กอใหญ่ครับกอจะเป็นกอกอใหญ่มากครับ
อ๋อเขาจะเป็นเขาจะเป็นกอ
เป็นกอจะขยายเหมือนเหมือนขิงเหมือนข่าอะไรเงี้ยขยาย
อ๋อแล้วแตกหน่อขึ้นมา
เนี่ยพอลง อาจจะแตกหน่อแตกต้นแตกหน่อแตกต้นออกเรื่อยไปครับ
ครับ
ครับ
ต้นอย่างนี้นานไหมครับกว่าจะออกดอกได้นะครับ
อืม
ก็ประมาณผมปลูกประมาณไม่เกินปีครับ เป็นกอใหญ่ดูอยู่ที่เราดูแลครับ
อืม
ถ้าดูแลดีก็จะโตดูแลปฏิบัติอย่างเงี้ยก็จะโตกอใหญ่ขยายกอเร็วก็จะออกดอกเร็ว
อืม
ครับ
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 อ่ะถามพี่อรวรรณดีกว่า
อืม
ว่า
และไอ้นี่มันเกี่ยวพันกับดอกดารายังไงเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
อันนี้คืออะไรครับ
อ่า
อันนี้คือโลชั่นค่ะ
ทั้งหลาย
โลชั่นที่เราใช้ดอกดาราเนี่ยไปสกัด
เป็นส่วนผสม
ใช่ไปสกัดเป็นโลชั่นตัวนี้
อ๋อ
แต่ว่าเราเพิ่งเริ่มว่าจะต่อยอดจากดอกดารา
และไอ้นี่หมายถึงว่า
โดย
ทางทางทางฝ่ายกลุ่มของของพี่อรวรรณเป็นคนทำเองเหรอหรือว่าไง
ค่ะ อันนี้เราไปอาศัยมูลนิธิไอ้มูลนิธิไทยพัฒนาเขาไปมีคนมาสอน
อ๋อมีคนมาสอนแล้วบรรจุภัณฑ์นะฮะ
เราไป บรรจุภัณฑ์ก็ทางท่านนายท่านนายกเป็นคนซื้อมา
เราทำเองหรือว่า
ซื้อมาบรรจุในนี้
อ๋อซื้อมาบรรจุเองแ
โอ
ค่ะ
ต่ว่าส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยคือเราไปเรียนรู้มา
้
ใช่เพิ่งไปเริ่มไปเรียนรู้เพื่อจะต่อยอดดอกดาราของตำบลนี้ เพราะว่าตำบลเราเนี่ยมีดอก
อ๋อ
ดอกดาราเยอะครับ
ดาราเราก็อยากจะต่อยอดให้เป็นให้ให้เพิ่มไอ้มูลค่าเพิ่มอ่ะ
ให้ผลผลิตขึ้นไปนะ
ใช
อืม่เอาแล้วดอกดารานี่นอกจากกำนันแล้วนี่คือยังมีปลูกโดยทั่วไปด้วย
มีค่ะ
มีมีครับ
ใช่ไหมฮะแต่ส่วนใหญ่ของเราที่นี่นี่คือมาจากสวนกำนันหมดเลย
มี ค่ะ
แล้วนี่กำนันรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้ครับ
อ๋อนึกว่าไม่รู้
<laughs>
อ๋อ นี่กำนันรู้เหรอ
เพราะ ครับเพราะว่าจะมาเอาก็ต้องมาบอกครับ
เออไม่
อ๋อแล้วไม่แล้วเขาเขาเอาไปแล้วเขาทำผลิตภัณฑ์พวกนี้เขามา
บอก บอก
เขา
บอกมั้ย
เขาบอกบอกไหม
บอกบอกเฉยๆว่ามาขอดาราแต่ไม่ไม่บอกว่า
เขาบอก มาขอดาราแต่ไม่ยอมบอกว่าขอไปทำอะไร
โอ
อ้าว
อ้าว
้อ้าว
แล้วพอแล้วพอได้อย่างนี้เนี่ยแล้วเราจะมีส่วนแบ่งอะไรล่ะ
เดี๋ยวเขาจะให้ผมใช้ฟรีครับมาทาผิวอะไรเงี้ย
อ๋
เดี๋ยว
ผมก็ได้ผมไม่ต้องไปซื้อทาครับ
อ
กำนันใช้พวกพวกนี้ทาผิวด้วยเหรอ
อ๋อ
ผมก็ไม่ต้องไปซื้อนีเวียไปซื้ออะไรอะไรเงี้ยครับวัสลีนเงี้ย
เออ
คนก็รูปหล่อ
ครับ
อะไรเงี้ยผมเนี่ย
รูปหล่อ
อ๋อนี่กำนันนี่ดูแลตัวเองด้วยอ่ะ
พี่อรวรรณ
แต่ผมไม่เคยดูครับมีแต่คนมาให้ผมแล้วท้ายผมด้วยครับ
พี่อรวรรณเวลาเวลาไปขอไปขอดาราเนี่ยพี่อรวรรณเป็นคนไปขอกับกำนันหรือเมียกำนัน
เออ
ไปขอขอได้ทั้งเมียทั้งผัวแต่ผัวจะของ่ายพอหน่อย
เพราะอะไรเพราะอะไรผัวของง่ายแม่มีส่งตาหวานเขาบอกของง่ายทำไมส่งตาหวาน
นี่ ครับ ผมไม่รับผิดชอบนะครับ
ส่งตาหวานให้หน่อยเองด้วย
ตะวัน
กำนันอยู่กับแม่ไม้เนี่ยผมไม่รับผิดชอบนะครับคุณนาย
อันนี้ลองกันเล่น
ถ้าคุณนายกำนันมาในช่วยไม่ได้ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันอะ
ล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้คือโลชั่นนะฮะอันนี้เป็นโลชั่นทาผิวนะครับ
ใช่ค่ะโรย ทาผิวค่ะ
ครับแล้วมีอะไรอีกครับ
มีหลายอย่างเลยนะครับนี่เป็นโลชั่นของเอ่อที่มีส่วนผสมของดอกดารานะครับ
ใช่ครับใช่
แล้วใช้แล้วนี่เขาบอกว่ามีสรรพคุณทำให้ผิวเนียมผิวนิ่ม
ผิวผิวผิวนิ่มเนียน
เรียน
เนียน
ค่ะ
นะครับ
ใช่
แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยนะฮะแล้วก็ส่วนอันนี้อันนี้นี่ก็จะเป็นเอ่อ
โอ้ สร้อยฟ้าครับ
อันนี้จะเป็นเจลแบบปรับผิว
โอ
ค่ะ
้
นี่เป็นเจลบำรุงผิวนะฮะมีหลายอย่างเลยแล้วก็
ใช่
เออ
มาอันนี้อีก
โรไอ้นี่อาบน้ำค่ะเจล
อันนี้จะเป็นเอ่อสบู่นะครับไอ้สบู่
สบู่เหลว
ฟูเหลวครับครีมอาบ
สบู่เหลว
อ๋อ
สบู่เหลวที่ผสมดอกดารา
น้ำนี่แหละ
ค่ะ
ครับผม
นะฮะก็เรียนวิธีการทำมาเยอะเลย
โอ้โห
อันนี้อีก
อืม
อันนี้ก็คือเจลปรับผิวเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะฮะทำให้ผิวนุ่มขึ้นทาแล้วก็จะสวยเหมือนพี่อรวรรณนี่แหละ
โอ้โห
นะ อืมแต่คนอื่นสวยยังดีหน่อย
ใช่
พี่อรวรรณสวยไม่ไหว
เพราะอะไรอ่ะ
ฮะ
เพราะอะไรคะ
ทำไมสวยไม่ไหว
ไม่มีใครจีบ
ด้วยมีอยู่มีมี
ไม่แน่ไม่แน
ไม่แน่พี่ออนบอกไม่แน่ไม่แน่อื
่
แต่ที่แน่ๆนะครับเราลองแล้วก็คือโลชั่นเนี่ยหอมมาก
ม เป็น
ครับ
หอมมากเลยครับแล้วอย่างนี้นี่เราไปวางขายที่ไหนพี่
หอมครับ
ค่ะตอนแรกเนี่ยเราก็ทดลองไปวางขายที่ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ
เป็นไงครับ
อ๋อได้รับการตอบรับดีไหม
อ๋อ
ดีแล้วก็คนมาที่กลุ่มเนี่ยเราก็จะวางขายดีมากแป๊บเดียวหมด
อืม
อ๋
เลย
อืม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 เพราะว่าที่ตลาดน้ำเนี่ยมีหลายอย่างเหมือนอย่างที่เราไปฟักข้าวอ่ะ
อ เยอะ เยอะ
ใช่
เห็นป่ะ
ครับ
ใช่ใช่
ที่เขา
ใช่
ใช่
ทำสบู่ฟักข้าวเป็น
ถูกต้อง
โลชั่นเป็นอะไรก็คือแบบนี้เหมือนกัน
ก็ก็บอกแล้วไงคะที่
ใช่
อืม
บางทีเนี่ยจะทำอะไรที่แบบไม่ให้เหมือนคนอื่น
ครับ
อืม
สินค้าเรามันจะได้ขายด้วยตัวของเขาเอง
โอ
ใช่ใช่
เรา
้
ใช่ใช่อืม
ได้ไม่ต้องแบบ เราไม่มีค่าสปอนเซอร์ค่าอะไรไง
เออ
ครับ
สินค้าเราจะขายด้วยตัวของตัวเองค่ะ
ฉีกตลาดไป
อืมก็ฉีกตลาดไปแล้วขายนี่คิดว่ามูลค่าเนี่ยเราทำมานานยังอันตัวเนี้ย
อืม
อันนี้เพิ่งเริ่มค่ะ
อืม
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มทำต่อต่อยอดจากดารา
แล้วเป็นไงการตอบรับดีไหม
ก็รู้สึกว่าผลิตมาครั้งแรกเนี่ยขายได้หมดเลย
โอ
ขายได้หมดเลย
ลูกค้าอืมลูกค้าชอบ
้
อ๋อ
เลยผลิตไม่ทันแล้วตอนนี้
โอ
เอาเหร้อ
ค่ะ
ดีดี
โอ้โห
เออแล้วเงินไปไหนหมดฮะ
ผลิตไม่ทัน
เออ
เงิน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 ไปไหนหมดเงิน
เงินน่ะล่ะคะ
เงินที่
เก็บ
เงินเงินก็เก็บไว้เยอะๆแล้วก็ไปบอกไม่
ได้ครับ
ไปลงทุนใหม่
ได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวกำนันแกรู้
ก็นี่ไงก็ถึงได้บอกไงว่าแล้วมีส่วนแบ่งหรือเปล่า
โอ้ อย่าบอก อย่าบอกเดี๋ยวกำนันแกรู้นะอย่าบอกเดี๋ยวกำนันแกรู้
เออใช่อย่าบอกอย่าบอกเดี๋ยว
ต่อไปนี้กำนันไม่ต้องให้เลยนะใครมาขอดารานี่บอกขอไม่ได้ซื้อ
เดี๋ยวแกจะขายแล้วแกจะขาย
ต้องซื้อ
เดี๋ยวกำนัน พี่อรวรรณบอกเดี๋ยวกำนันไปทำเอง
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวจะไปจดลิขสิทธิ์เอาไว้ด้วย
เออมาจดลิขสิทธิ์โอ้
นะ เอา
ดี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 
ถ้าจดอย่างนี้กำนันก็หมดสิทธิ์ดิ
หมด
หมดสิ
นะฮะผมผม
หมดเลย
ถ้าถ้าถ้าไม่ให้ก็ไม่รู้จะเอาดาราไปไว้ที่ไหนอีก
ภรรยาผมได้ครับ
อ๋อกำนันบอกไม่เป็นไรผมไม่ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ย ไม่กำนันบอกไม่เป็นไรภรรยาผมได้
ครับ
ภรรยาผมได้
เออแต่เมื่อกี้แกชี้ไปทางโน้นอะ
อ๋อ เออ
ตายห่าแล้ว
ภรรยาผมได้ครับ ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันอ๋อภรรยากับพี่อรวรรณเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันภรรยา
เรานี่พยายามแถเรื่อยนะแถให้ผัวเมียทะเลาะกัน
เออ อาเนี่ยเคลียร์บอลน่ะ
เอ้ย
เออก็เคลียร์ไปหน่อยแล้วกัน
เออ
เออดีดีดี
ไอตอนตอนแรกนี่มีมีครูมาสอนใช่ไหมหรือยังไง
ค่ะค่ะเขาให้เราไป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 อบรมร่วมกับมูลนิธิไทยพัฒนา
ไปดูงานที่ไหนมา ที่
อันเนี้
อ๋อ
มูลนิธิชัยพัฒนา
ยใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ที่นี่เหรอครับที่ในสมุทรสงครามนี่ไหมครับ
ค่ะที่เมืองใหม่ค่ะ
อ๋อเหมืองใหม่นี่เอง
อืม ใช่ใช่
อืม
ไปดูกี่วันครับไปดูที่
เขาทำประมาณสามวันนะ
อ๋อพี่ก็ไปดูมาสามวันเลย
อืม
เออแบบ
สามวันแล้วมาหัดผิดลองลองผิดลองถูกนี่นานไหม
ความ ความจริงเขาก็ไม่อยากให้ดูเท่าไหร่หรอกเราก็ดิ้นรนไปเงี้ยทำ
อ๋อจริงๆไอ้ที่เราไปเรียนเขาแอบไว้เหรอเขาแอบเขาไม่บอกสูตรหมด
เขาก็เขาเขาก็ไม่อยากให้ไปเยอะหรอก
ไม่จริงๆเขาต้องบอกให้หมดนะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาขายไม่ได้ไง
โอ
โอ้โห้
เออแล้วพี่อรวรรณไป
แต่ดอกดารานี่ดีนะ
มีมีหลายกลุ่มมีหลายกลุ่ม
ดีจริง
อืม
เออมีอะไร
เพราะว่าเขามี
อะไรครับ
สรรพคุณต่อต้านพวกอนุมูลอิสระอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
ดอกดาราเนี่ย
ใช่
จบได้หลาย
อ๋อ
คือเขามีมานานแล้ว
ดังครับ
ครับ
เขามีมานาน
แล้วก็เขามีน้ำดาราด้วยนะคะวันนี้เราก็มีน้ำดาราแต่เราไม่ได้เอามาให้ดู
อื
อ๋อ
อืม
ม
ดื่มได้เหมือนกัน
อร่อย
อร่อย
ได้เหรอ
อร่อยเลยฮะ
อร่อย
เปรี้ยว
อ้าว
หอม
ดื่มเข้าไปแล้วมีรู้สึกสดชื่นแล้วมัน
เหรอ
เขา
ยังไง
เต้น
เอาไปแช่เย็นนะครับถ้าทำใส่ขวด
เขาบอกว่ามันจะเหมือนคล้ายๆพอผสมเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆพวกบีทรูทอะไรพวกนั้นอ่ะ
เหรอ
อืมเปรี้ยวๆหวาน
อ๋อ
เอ
เนี่ยใช่
ครับ
ๆอืม
อน่าลองนะลองตรงนั้นก็น่าลอง
อืมอืม
นี่เดี๋ยวต่อไปพี่อรวรรณเขาก็ทำอีกอะทำน้ำขายอีก
ตอนนี้ทำแล้วทำยังพี่
ฮะ
ทำยัง
ยัง
ทำแล้วทำแล้วตอนนี้ทดลองเลย
ทำแล้ว
ทำอีกแล้ว
ทำแล้วทดลองขายในตำบล
ทดลองแล้ว
อ๋อไม่ได้ละครับ
ก่อน
ขายดีไหมตอนนี้ทดลองน้ำขายดีไหม
แล้ว
แจกฟรีก่อนขั้นแรก
โอ้
ส่วนมากส่วนมากจะ
ฟรีก่อน
แจกฟรีก่อนลองชิมไปก่อน
ทำแล้วมามีงานในตำบลก็เอามาทด
อืม
ใช่
มาแจกก่อน
ก่อนมาแจกก่อนเวลามีงานเนี่ย
มามาแจกก่อน
ทำ
อ๋อ
แล้วแล้วต่อไปคนคนที่ชิมเนี่ย
แล้วก็แจกในงานกันก่อนให้ทดลองกิน
เออดี
คือเขาก็จะไปหาออเดอร์มาให้เรา
ปากต่อปาก
ปากต่อปากกัน
เอง
อ
ไป
ใช่
ครับคืรับ
ม
เราจะ
ไม่มีอะไรที่พี่อรวรรณแกไม่ทำแกทำหมดทุกอย่าง
เราจะอาศัยแบบนี้
พี่อรวรรณเก่ก่งนะ
เลย แต่พอทำปั๊บเนี่ยแกก็ได้เงินได้เงินเสร็จแกก็เก็บไว้มากๆพอเก็บมากๆแกก็งกงก
เก่งเก่ง ครับ
อืม
แกก็ไม่เอาใครแล้ว
ไม่เอาใครแล้วอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ยังยังยัง
ประมาณนั้นอืมกลัว
เอ อ
เออแต่
ไม่เอาไม่เอาใครแล้วอยู่คนเดียว
กลัวแล้ว
อยู่
อืม
อ่ากำนันครับตอนตอนแรกอะคิดยังไงถึงได้ปลูกดอกนี้
ครับ
มัน
คิดยังไง
ทีแรก
เออ
อ่าตอนแรกอะ
เท้าฟาร์มหน่อยไหมครับ
ครับ
ผมที่แรกอะผมสวนผมเป็นสวนมะพร้าวผมก็ล้มลิ้นจี่หมดเลยไอ้ผมล้มมะพร้าวหมดเลยแล้วปลูกลิ้นจี่บอกแม่
อืม
อืม
ครับ
ตอนนั้นมะพร้าวลูกประมาณห้าหกบาท
ครับ
ครับ
ผมบอกแม่สมุทรสงครามเนี่ยเป็นเมืองลิ้นจี่นะลิ้นจี่ค่อมเนี่ยดังผมไม่มีลิ้นจี่กินเลยเวลานั้นถึงปี
ถูกต้อง
อืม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 
เพื่อนผมต้องเอามาให้ผมก็เรียนผมผมเรียนเทคนิคสงครามเนี่ยผมก็นั่งรถเมล์ไปเรียนโหนรถทุกวันเลยผม
ใช่ใช่
เออ
เห็นบางส่วนเนี่ยมีลิ้นจี่ออกแต่ทำไมที่บ้านเราไม่มีลิ้นจี่กิน
เออ
เออ
ผมบอกแม่แม่ล้มมะพร้าวไหม แม่บอกเจ้าเขากินมะพร้าวเยอะมากแม่มีที่อยู่เก้าไร่
อืมอืมอืม
ครับ
มะพร้าวขึ้นคางก็เยอะ
ครับ
ลูกละห้าบาทผมล้มมะพร้าวหมดเลยทั้งนั้นของแม่
ล้มเลยลงทุน
กี่ไร่ครับ
ล้ม
ล้มเลย
เก้าไร่
เก้าไร่ผมล้มมะพร้าวมาสามสี่ร้อยต้น
โอ้โห โอ้โห
เออ
ปลูกลิ้นจี่
คนเขาว่าเขาว่าผมไงผมพูดลิ้นจี่อ่ะคนเขาว่าผมบ้า
อืม
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้เป็ดนี่มันบ้ามันล้มมะพร้าวของบรรพบุรุษ
แสงเป็ด
เออ เขาว่าผมไงเขามาดูกันโอ้ยผมโค่นมะพร้าวขนาดเนี้ยคนมาดูแล้วว่านี่มันโค่นมะพร้าวทำไมโล่งจะทำอะไรวะ
โอ้โห อ่า
เออ
ผมโค่นมะพร้าวเลยจ้างโค่นแต่ก่อนมะพร้าวนี่ยังขายต้นไม่ได้เลยผมจ้างตัดเฉยๆต้นละสามสิบบาทต้นตัดเป็นตัดล้มแล้วตัดเป็นท่อนๆเต็ม
โอ้โห
อืมอืมอืม
สวนมาเลยผมก็
เออ
อืมอืม
กันออกข้าง
ครับ
เออ
ผมมาขุดหลุมปลูกลิ้นจี่
เขาหาว่ากำนันบ้า
เออเขาหาผมบ้าตอนนั้นผมผมเป็นชาวบ้านผมผมยี่สิบกว่า
ยังไม่ เออเออเออ
ผมจบมาเนี่ยผมยี่สิบกว่าตอนนั้นผมเออวัยรุ่นผมก็ไปทำงานกรุงเทพอยู่พักไปกลับผมกลับมาปลูกลิ้นจี่ไปกลับ
ยังวัยรุ่นอยู่อ่ะ
ครับ
เขาว่าผมบ้าบ้าก็บ้าแม่แม่นั่งมองไอ้ผมที่เล่นมีชื่อแดงอีกชื่อแม่แดง
ครับ ครับ
อ่า
ไอ้แดงโค่นมะพร้าวแม่ก็นั่งมองเปิดบ้านมอง
ด่าไหมด่าไหมแม่แม่ด่าไหม
แม่แม่ไม่ว่าเพราะแม่รักผมไงว่า
อ๋อ
มันมันปล่อยมันดูจะทำอะไร
อ๋อแม่แม่แม่มีลูกคนเดียว
ผมลูกคนเล็ก
อ๋อ
มีลูก
อ๋อ
ลูกคนเล็กตามใจหน่อย
ทั้งหมดเจ็ด เจ็ดคนแม่บอกปล่อยมันดูจะทำอะไร
อ๋อ
เออ
ผมก็ โค่นมาเลยก็เอาลิ้นจี่บางสแก
ครับ
ไปลิ้นจี่มาปลูก
เป็นไงบ้างอ่ะ
พอดีไปเออเอาเอาสั่งพันลิ้นจี่บ้านพี่บ้านพี่บ้านลุงวน บ้านอาบลุงวนเนี่ยบ้านพี่ใส่แล้วผมไปเจอดาราอยู่กองข้างบ้านพี่เอียดทุกวันนี้พี่เอียดอยู่
แล้วเป็นไง
ครับ
พี่เอียดก็บอกเป็ดเป็ดเอาดาราไปทีเถอะมันเกะกะบ้านพี่มันทิ่มเข้าหน้าต่างบ้านทรงไทยมากอมันใหญ่มันทิ่มเข้าหน้าต่างเขาอะ
อืม
อ๋อ
ผมว่าเอ๊ะมันดอกพลาสติกเป็นดอกจริงผมไปหยิบ ผมก็เอาเรือมาผมขับเรือผมสวยดอกมันใหญ่
สวยนะ เออ
เออสวยเว้ย
นี่มันยังไม่บานนะเนี่ย
เออยังไม่บานมันสวย
ข้างไหนยังไม่มา
ก็บอกเอาให้หมดกอเลยเป็ดผมขุดทั้งกอเลยอะสิบกว่า
โอ้โห
ขุดรากมาเลยนะเอาทั้งราก
ต้นเออกอขนาดเนี้ยกอขนาดเนี้ย
อืม
ผมขุดหมดเลยอะขุดยกเง่าลงลงเรือมาเลยแล้วผมก็มาซอยเป็นต้นต้น
ครับ
ซอยต้นต้นปลูกลงลิ้นจี่เสร็จมะพร้าวหมดใช่ไหมมันก็โล่งอะ
ครับ
อ่า
ผมลงกล้วยหอมแล้วก็ดาราทิ่มทิ่มผมเรียกทิ่มทิ่มไม่เยอะหรอกเพราะกอเดียวได้มากอเดียวไม่เยอะไม่เยอะ
อ่า
ครับ
ผมก็ทิ่ม
ขึ้นเลย
พอสักปีฝ่ามันงามแล้วผมก็ขายข้าวหลามด้วยอะตอนนั้นขายข้าวหลาม
ครับ ครับ
ก็ดารามีในกอจะไปไหนก็ตัดมาใส่กระป๋องตั้งหน้าบ้าน คน
ขายป่ะ
อ๋อ
ก็ซื้อ เฮ้ยขายก็มีก็ทงก็ถามว่ามีอีกไหมดอกไม้จะมีอีกไหมบอก
อืม
เอาแล้วว่าเริ่มคิดแล้วไม่พอขายเ
ใช่
เปลี่ยนจาก
พราะที่เพราะที่เหล็กใหญ่ร่องใช่ไหม
เปลี่ยนจากลิ้นจี่ยัง
ผม ลิ้นจี่ไม่เปลี่ยนลิ้นจี่ก็ลิ้นจี่ก็เริ่มโตขนาดหมากเนี้ยเนี้ย
ยังไม่
เออเออกำลังโตอยู่เออเออเออ
สูงขนาดเนี้ย เออปลูกระหว่างระหว่างหมดเลยผมปลูก
ลิ้นจี่ตอนนั้นได้กินยัง
ลิ้นจี่ไม่ออกลูก ผมก็ปลูกกล้วยปลูกอะไรผมมันลุยในส่วนผมอะเก้าไร่เนี่ย
ยังยังยัง
เนี่ยผมก็ปลูกแล้วล่ะ
ครับ
เออ
เริ่มขยายขยายเริ่มเริ่มเริ่มไม่พอขายเงี้ยผมก็ขยายไม่พอผมก็ขยายขยายจนเต็มเลย
เออเออ ครับ
ครับ
มีพวกเพื่อนบ้านก็มาเริ่มเอาไปปลูกบ้างให้เพื่อนบ้านไปปลูก
อ้าว อ้าว
เออ
ผมเริ่มไม่พอหน้าบ้านเริ่มไม่พอเว้ย
เอา เอาแบบเรา
ตอนแรกๆผมขายสามบาทนะ
เออ
เนี่ยดอกนี่นะ
ผมขายสามบาทเลยผมขายสาม
อืม
ขายดีขายดีเออดีดีเว้ยขยายผมขยายขยายขยายเลยตอนหลังผม
ครับ
ตอนตอนเนี้ยดอกไม้ที่ผมตอนนี้มันไม่ค่อยมีผมพอไม่พอตอนนั้นพอวาผมไม่ส่งเลยนะตลาดน้ำอ่ะ
อ๋อ
ผมต้องไปส่งทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
อ๋อ
เนี่ย
โดยโดยปลูกกำนันปลูกโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาเอาไปแปรรูปอย่างนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ไงตอนแรก
รู้รู้ว่าคนเอาไปไหว้พระแล้วอย่างเวลาจะจัดงานแต่งเนี่ยเขาชอบไปทำซุ้มเขาจะ
ใช่ใช่
ใช่
สวย
เป็นประดับบางทีเขาไปใส่แจกันอ่ะเข้ายาวๆมัน
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ใช่ใช่ใช่
งามยาวเขาใส่แจกันตามบ้านอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
เขามาเอาเออดีผมก็ปลูกปลูกปลูกไปเรื่อยนี้พวกกับบอกพวกช่วยกันปลูกแบบเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่
ทุกวันเนี้ยผมก็จะไปส่งตลาดน้ำมาแต่ผมนี่ผมไม่มีดอกไม้ส่งนะ
ตอนเนี้ยนะ
เออ
หมด
ตอนนี้มีสัมภาระในเจ้าเจ๊อ้อยมาเอาผมเนี่ยไม่มีดอกไม้ให้ไม่มี
โอ้โหไม่ทัน
โอ้โหปลูก
เนี่ย
เลิก
ไม่ทันเลย
เจ๊อ้อยมาเอาทุกวันโกเลยห้าหกร้อยดอก
กำนัน
อ๋อ
กำนันเนี่ย
เอาห้าบาท
เราสงสัยว่าบางสแกเนี่ยมันเอากลิ้นจี้ปลอมให้เราว่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
บางทีไม่มีลูกเลยบางสแกมีเอามีเอา
อ๋อ
เออมันหลอกเ
ลิ้น
อันนี้เริ่มบ่นกันเองแล้ว
เจ๊เจ๊อย่าพูดงี้ดิแต่คนบางสแกโกรธเรานะว่าหาว่าเอาลิ้นจี่ปลอมมาให้
ราไม่ได้โกรธเราสงสัยไง
ลิ้นจี่เป็นหมันลิ้นจี่เป็นหมัน
เออ
อันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้ต้องไปเคลียร์กับบางสะแกเอง
เดี๋ยว พี่อรวรรณ
ครับ
บางสแกบอกดินแกไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือเปล่า
แต่ตรงนี้มีมีลิ้นจี่พันธุ์ใหม่นะครับพันธุ์ดูไบ
พันดูไบอะครับ
ครับ
มันมันเป็นยังไง
ดูดูไบยังไงครับ
มันมันมีแต่ใบให้ดูอย่างเดียวครับ
แถวแถวบางทีมี
มีแต่ใบให้ดูอย่างเดียวครับ
ไม่ใช่พี่
ออกใบอ่อนมีแต่ใบให้ดูครับ
พี่พี่อรวรรณพี่เป็ดเรื่องเรื่องอ่ะปีนี้มันร้อนด้วยเขาบอกว่าร้อนมาสองสามปีแล้วมันไม่ออกมากี่
ครับ
ถึงมันร้อนถึง
ปีแล้วเนี่ย
โอ้หลายปีแล้วครับ
มันหนาวอะไรมันก็ไม่ออกบางทีเนี่ย
เลอ
ไม่รู้มัน
มันไปออกแถวบางสแกแถวบะแฟ
อ่า
อ๋
อ้อมหมด
ลิ้น
อ
ครับ
จี่พันธุ์ดูไบ
ฝั่งนี้เป็นพันธุ์ดู
ดู
เออ
ใบแล้วครับออกใบอ่อนออกตะใบอ่อนให้เราดูใบดูตะไบครับไม่มีลูก
ดูแต่ใบอย่างเดียว
ครับดูแต่
ให้ดูครับ ครับ
เออคุณพี่อรวรรณน้อยใจ
เข้าใจนะเข้าใจคิดเนาะ
เออ เออ
ครับ
เออแต่ถ้าให้สาวๆปลูกอาจจะออกก็ได้
ดู
ก็ไม่แน่
ไม่จริงหรอกปลูกมาตั้งแต่สาวๆยังไม่ออกเลย
ใช่ไหม
นี่เถียงใหญ่เลยไม่จริงหรอกปลูกตั้งแต่สาวๆยังไม่ออกเลย
อ่า
หลายปีนะถ้างั้นอ่ะยี่สิบสามสิบปีเลยแล้วตอนนี้ลิ้นจี่ยังมีอยู่
เออดู ใช่
มีครับแต่เดี๋ยวผมตัดเรื่อยแล้วผมตัดหมดแล้วผม
อืม
เก็บเก็บไว้ดูเล่นสองต้น
ขยายนี่ไง ผมก็เหลือไม่กี่ต้นหรอกเหลือไว้ไว้ดู
ก็ขยายดาราแต่ดาราพอทำเป็นผลิตภัณฑ์พวกนี้มาแล้วเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีพอ
ขยายดารา
ใช่
แปรรูปมาแล้วอะไรแล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นอะไรที่หายากและ ไอ้ผลิตภัณฑ์แบบนี้เนี่ยใช้ดอกมันเหรอพี่
ค่ะใช้ดอกใช้ดอกมันแล้วใช้เกสรหมดเลย
ใช้ใช้ดอกนี้ นี่ใช่ไหม
เอามาซอยซอยหั่นหั่น
อ๋อใช้ดอกเลยเหรอฮะ
นี่ใช่ไหม
ใช้เกสรข้างในด้วย
อ้าวแล้วอย่างนี้แสดงว่าที่กำนันขายไม่พอนี่เพราะไปเอามาเยอะดิ
ใช้ใช้หมดเลยทั้งทั้งอันเลยทั้งนี้เลย
คือตอนนี้ผมต้องเริ่มเริ่มเริ่มขยายเรื่อยไงขยายเพื่อเอามาเอา
ใช่
อืม
ตรงนี้เพราะตรงนี้เอาไปบูชาพระไหว้พระก็ไม่พอแล้วยิ่งมีตรงนี้ตรงนี้เกิดจะต้องใช้อีก
ครับ
โอ้โห
ผมยิ่งต้องขยายเลยทุกพื้นที่เนี่ยผม นั่น
เยอะ
อืม
หมดเลยครับขยาย
เยอะเลยโอ้โห
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
เนี่ย ขยาย
ครับ
ไม่ใช่กำนันคิดอย่างเดียวเพราะ
ใครคิด
ใคร
หลังจากมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วเนี่ย
อ่า
ครับ
แม่บ้าน
โอ
อ๋อ้แม่บ้านช่วยคิด
ในเมื่อแม่บ้านคิดเนี่ยยังไงกำนันก็ขัดไม่ได้
ขัดไม่ได้ครับ
นะ
อืม
ผมไม่กล้าขัด
ผมไม่กล้า
ไม่ลองขัดดูหน่อยกำนันไหม
นี่นี่กะว่าจะ
ก็พยายามจะขัดอยู่เรื่อยครับจะขัดจะถูอยู่เรื่อยครับ
นี่ กำนันลองขัดมาแล้ว
นี่กะจะซื้อที่เพิ่มอีกนะเนี่ยปลูกดาราอย่างเดียว
ครับ ผมได้ละ
กำนันเคยลองขัดมาแล้วครับ
เคยครับ
แล้วเป็นไงครับไม่ได้เข้าบ้าน
ได้สามตัว ได้สามตัว
ได้ครับ
ไม่ได้ขัดหวย
ลองขัดมาแล้วนะให้นอนในรถเลย
โดนล็อกบ้าน
อ๋อ
เห็นไหมนี่อย่าไปขัด
ที่ผมนอนในรถเพราะว่าผมไม่อยากเรียกเขาผมกลับตรวจดึกไงผมเลยนอนในรถ
โอ้ย นอนในรถก็สบาย
ไม่อยากเรียกเขา
นอนในรถก็สบาย
ผมก็นอนในรถเลยออกกลับจากตรวจมาที่สองที่สามเนี่ยนอนในรถเลย
เปิดแอร์นอนแต่กำนันบอกไม่ได้นอนในรถปิกอัพพอดีนอนในรถมอเตอร์ไซค์
เออ
ยุงกัด
นี่ถ้าพูดถึงแม่บ้านนี่ขอสามคำเนี่ยจะพูดว่าอะไร
อ่ะ
พูดว่า
พูดว่าอะไรดี
อ่าพูดว่าไง
สามคำเอาพูดให้แม่บ้านฟัง
อืมถ้าแม่บ้านเขาดูอยู่
รัก
เออ
อ๋อ
รักที่สุด
ฉันรักเธอ
หรืออะไร
เนี่ย
นะครับ ยังไงก็ต้องรักเขาครับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนแรกไงอะไรเงี้ย
ไม่กล้า
อ๋อได้ฮะอะไรนะ
เราครับ
เออ
อ๋อได้ยิน
เขาเป็นคนแรกของเรา
อ๋อแม่แม่บ้านเขากระซิบมา
ไม่ว่า
ว่า
ว่าไง
ครับ
ไปไกล
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ๆสามคำ
ไปไกลๆเลย
ไปไกลๆ
เป็นผู้นำชุมชนที่ดี
ใช
ครับผ่มอืม
ครับ และนี่คือกำนันทวัฒน์นะครับกับพี่อรวรรณนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
สองคนนี้ก็สร้าง รายได้ให้กับตัวเองและชุมชนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลลูกบ้าน
ถูกต้อง ครับ
ใช่ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่นข้าวหลาม
อืม
ใช่
หรือผลิตภัณฑ์แปรรูปอย่างนี้และแม้แต่กระทั่งดอกดาหลานะครับ
ถูกต้อง ครับ
ครับ
ที่ท่านไปซื้อแถวปากคลองตลาดกรุงเทพหรือที่ไหนก็ตามเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ
ก็เชื่อว่าบางส่วนอาจจะมาจากของกำนันก็ได้
ใช่ครับ
ใช่
นะครับและต่อไปเราก็คิดว่าดาหลาเนี่ยเป็นดอกไม้ที่ส่งออก
ใช่
น่าจะครับ
ได้ด้วย
ใช่
อนาคตนะ
อนาคต
อื
นะฮะ
อนาคตครับ
ม
แต่ตอนนี้ตอนนี้ก็ส่งออกไปแล้วครับ
ออก
ส่งออกจากตำบลของเราไปแล้วครับ
อ่
อ๋อนี่
ไปตำบ
า
คือ
ลอื่นครับไป
ถูกต้องออก
ครับ
อำเภอครับ
จากพื้นที่เราไปแล้ว
ออกจากพื้นแล้วครับเราส่งออกมานานแล้วครับเราส่ง
เอ่อ
ครับ
ออกตลอด
ใช่แต่ยัง
ส่งออกไปนอกพื้นที่ครับ
แต่ยังไม่ออกต่างประเทศ
อืม
แต่ยังไม่ไม่รู้ออกต่างประเทศหรือเปล่าครับใช่ครับ
เออ เอาละครับอะไรที่เอ่อคิดว่าศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับ
ครับ
ครับ
นะ
ทำไมครับ
ก็ขอให้อวยพร
ครับ
อ่าฮะ
ให้ลิ้นจี่ดูไบมีลูก นะครับ
โอ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนนะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนจากดูไบให้มันดูลูกแทนได้ไหม
เออขอให้มีลูกในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ
เออ ครับ
เออ
ถ้าผู้ชมที่ต้องการจะแสดงความคิดเห็นนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มานะฮะพิมพ์ เอ็ม เว้นวรรคส่งมาที่ สี่แปดสามแปดสามเจ็ดเจ็ด นะครับ
ครับผมหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับโทรมาแนะนำกับเราก็ได้นะครับที่หมายเลขศูนย์สองครับเก้าสามสี่เก้าสองห้าแปดถึงเก้านะครับ
ครับ
ครับและสภา
ผม
ครับ
ชาวบ้านช่วงสภาโอท็อปเราก็หมดเวลาเหมือนกันแล้วนะครับ
ครับ อืม
ก็ต้องขอลาและขอบคุณกำนันทวัฒน์อีกครั้งนะครับพี่อรวรรณด้วยนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
อ้าวเราไปดูลิ้นจี่ดูไบกันมั้ย
ขอบคุณมากครับ มาดูใบดูใบนะ
ไป
ดูแต่ใบไม่ไม่มีลูกกันเนี่ย